สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เนาะค่ะเนาะวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเสาร์มื้อนี้กับเป็นมื้อหวยออกค่ะ ผู้ใดซื้อไปซื้อตัวใด อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกให้แม่น้องแจงฟังเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นเนี่ยที่เฮาสิไปรับชมรับฟังคลิป ว่าแม่น้องแจงสิมีตัวเลขมาเปลี่ยนบ่ฝันดีบ่ฝันว่าจังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ค่ะ ที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาติดตาม หรือผู้ใดที่บ่ทันได้คอมเมนต์ก็ซอยแม่น้องแจงกันคอมเมนต์ติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแจงนำแหน่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงค่ะ อันมื้อนี้แม่น้องแจงก็สิมาเว้าเรื่องมีคอมเมนต์มาว่าเพิ่นได้เลขสามสี่กับสามห้ามาตรงกับของแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณอันท่านผู้คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อแม่น้องแจงก็บ่อยากออกชื่อออกเสียงเนาะบัดนี้ก็มีผู้คอมเมนต์มาว่าแม่น้องแจงเอาแต่อันเอาตัวเลขไปไว้ท้ายคลิป คือบ่เอามาไว้ต้นคลิปแน่แม่น้องแจงสิได้ฮู้จักว่าเลขตัวใดสิได้ฟ้าวเบิ่งฟ้าวไปซื้อโอ้ยบาดนี้แม่น้องแจงแก้ไขขอแก้ไขค่ะ ขอแก้ไขใหม่เนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงสิเอาเลขที่แม่น้องแจงฟันแล้วซื้อแล้วฝันดีพร้อมมาไว้ต้นคลิปเลยท้ายๆคลิปเฮาก็จังมาเว้ากันสัพเพเหระ หรือว่าคุยนัวหัวม่วนเว้ากันสนุกสนานเนาะค่ะเนาะจังมันจังสิถูกใจเบิดซุคนน่ะนะผู้ใดอยากได้จั่งใดบอกแม่น้องแจงมาค่ะแม่น้องแจงเฮ็ดให้อย่างด่วนเลยค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่มานำเสนอนี่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางค่ะ ตัวเลขที่เรานำมาเสนอนี้แค่เป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ผู้ลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ เราสนับสนุนลอตเตอรี่นะคะ ตัวเลขที่เรานำมานี้เพื่อเป็นสื่อกลาง ในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคันเว้าแล้วอย่าสิอยากหัวกันหลายเห็นว่าก็ได้เนาะบัดนี้มาค่ะเฮามาเว้าเรื่องฝันเฮามาเว้าเรื่องเลขโตมเลขแม่น้องแจงสิอั่นซื้อบ่แม่นสิซื้อดอกซื้อแล้วแล้วฝันดี ซื้อแล้วสิฝันดีค่ะ แม่น้องแกงซื้อแล้วแต่แม่น้องแกงก็สิฝันดีเพิ่นว่าได้ตัวใดแม่น้องแกงก็สิโซ่เลขฝันดีก่อนเรื่องแม่น้องแกงสิฝันว่าจังใดนั่นจังเอาไว้กันท้ายๆคลิปก็ได้ค่ะบ่สำคัญค่ะ ว่าแต่แม่น้องแกงฝันดีแล้ว ได้ตัวเลขมาแล้วแม่น้องแกงก็สิโซ่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าแม่น้องแกงสิได้ตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะมาค่ะ มาเบิ่งกันค่ะเลข แม่น้องแกง ฝันดีก่อนวันหวยออกนะคะ แม่น้องแกงจัดหนักนะคะ ตัวไหนบ้างมาดูค่ะ แม่น้องแกงจัดหนักตัวนี้ล่ะค่ะ มาเบิ่งค่ะ แม่น้องแกงบ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขเด้อค่ะ แม่น้องแกงเอาเลขตัวเก่าค่ะ แต่ว่าแม่น้องแกงก็แค่ ว่าแม่น้องแกงมักตัวใดซื่อๆบ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเว้าให้ฟังว่าแม่น้องแกงก็จัดหนักตัวนี้แหละค่ะ ที่เห็นนี่แหละค่ะศูนย์ สาม ศูนย์ หลักร้อยแม่น้องแจงก็มักหลักกัน มักหนึ่งนำคือกันเด้อค่ะหลักร้อยแม่น้องแจงนี่ค่ะหนึ่งผู้ใดมักหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่เด้อค่ะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์จังซี่นะคะ อันนี้แม่น้องแกงเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆเด้อค่ะแต่แม่น้องแกงส่วนโตชอบส่วนโตเนาะค่ะเนาะศูนย์สามศูนย์ค่ะ เลขสองโตก็มีสามศูนย์ศูนย์สามที่หนักๆแน่แล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์เนาะค่ะเนาะอันนี้คือแม่น้องแกงจัดหนักค่ะแม่น้องแกงบ่ได้เปลี่ยนอีหยังค่ะเป็นหยังจังว่าบ่ได้เปลี่ยนตีแม่น้องแกงเสียมาให้เบิ่งเนาะเลขในดวงใจแม่น้องแจงเลขในดวงใจแม่น้องแกงก็อยู่หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สามหก ศูนย์สามศูนย์กับตัวเก่าเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงไปซื้อแล้วตั้งแต่มื้อเฮาออกคลิปกันแม่น้องแกงฝันดีแม่น้องแกงก็ต้องมาเว้าสู่ฟังเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีคักคือกันค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันดีฝันดีอีหลีเด้บ่ได้ฝันดีอีเล่นฝันว่าคนเอาของมาให้เต็มเฮียนอยู่ ขนมาให้แม่น้องแกงล่ะแม่นแล้วเด้อเด้อแม่น้องแกงมาจังซี่แล้วแม่น้องแกงก็เลย จัดหนักตัวนี้ค่ะ แม่น้องแกงจัดหนักศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะค่ะศูนย์สามศูนย์แต่ว่าผู้ใดมักตัวอื่นก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อแม่น้องแกงนำเสนอค่ะบัดนี้หลักร้อยนี่แม่น้องแกงกันมีหนึ่ง กับศูนย์เนาะค่ะเนาะหนึ่งกับศูนย์ค่ะนี่หนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะแม่น้องแกงก็เฮ็ดตั้งแต่ต้นคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะส่วน เลขตัวนี้แม่น้องแกงก็ซื้ออยู่จ้าแต่แห่ง สามหกนี่เนาะเลขสามหกนี่แม่น้องแกงก็ซื้ออยู่แต่ว่าก็ ลดถอยลงมาเนาะค่ะเนาะบ่ได้โดดตุ่มใส่คือยังคือจังตัวนี้เนาะค่ะเนาะตัวนี้ค่ะโดดตุ้มค่ะโดดตุ้มสองตัวนี้ค่ะศูนย์สามสามศูนย์นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแต่ว่าก็มักอยู่ก็มักสมมุติว่ามีสิบบาทก็ซื้ออันนี้จักสามบาทอันนี้สามบาทอันนี้ก็อย่างละสองบาทจังซี่นะนะอันจังซี่นะบอกให้ฟังเนาะก็สิให้เออออกเบิดซุอย่างก็บ่ได้ <laughs> แม่น้องแกงก็ได้เนาะบัดนี้เลขฝัน เลขฝันก็ฝันดีแล้วแม่น้องแกง เลขล่างแม่น้องแกงก็คัดมาแล้วคือกันค่ะ แม่น้องแกงก็คัดมาแล้วมักแล้วฟันแล้วเอาแล้วค่ะ แม่น้องแกงจัดหนักแล้วค่ะตัวนี้ค่ะแม่น้องแกงจัดหนักแล้วเนาะค่ะเนาะตัวนี้เนาะ จัดหนักแล้วเด้อค่ะเด้อแม่น้องแกงจัดหนักแล้วค่ะหกหนึ่งค่ะเป็นจังไดถึกใจบ่ มักบ่ ขันผู้ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะเรานำเสนอแค่แนวทางค่ะเลขหกหนึ่งมาจากไสมาจากนี่ล่ะค่ะมาจากนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ล่ะค่ะมันมีหม่องมาอยู่ค่ะนี่ค่ะ เลขที่แม่น้องแจงมักนี่ล่ะค่ะที่ไปที่มาของมันอันที่เอามานำเสนอนี่คือเฮาได้นำเสนอที่คลิปที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าไปหยิบหม่องหันมาหยิบหม่องนี้มาเนาะค่ะที่มาที่ไปเฮาก็เอามาเว้าให้เห็นตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าเลขมาจากไหน แม่น้องแกงได้มายังไงเอามาจากไหน แม่น้องแกงหยิบจับมาแบบไหนของใครแม่น้องแกงก็อธิบายให้ตั้งแต่คลิปต้นๆเนาะค่ะเนาะว่า คือจังซี่ล่ะค่ะแบบนี้ล่ะสามตัวบนสองตัวบนได้มาจากไหนนี่ล่ะค่ะก็ที่อธิบายให้ฟังเลขที่เข้าคำนวณมาก็มีสามกับแปดมาหนึ่งตัวเลขมีที่มาผู้ใหญ่ใจดีให้มา อันนี้ก็อธิบายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะผู้บ่ได้ฟังก็สิว่าจังซั่นจังซี่นี่เลขมีที่มาอันนี้แม่น้องแกงก็เฮ็ดสูตรให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเด้อแต่คลิปที่ผ่านมาผู้ใดพลาดก็ อ่ากลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อค่ะเด้อ อันผิดพลาดจังได๋ก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะติติงแม่น้องแจงมาอันนี้ก็เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาหกกับห้าตัวที่เขียนดอกจันไว้นี่ก็คือว่ามีโอกาสกอดคอกันมานะคะตัวนี้ค่ะบนค่ะบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้ออยู่นี่ บัดนี้เลขวิ่งศูนย์มาแน่หนึ่งตัวที่แม่น้องแกงเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้มันก็สิมีเลขชอบส่วนตัวแม่น้องแกงอันนี้ตั้งแต่ต้นต้นคลิปผุนเด้อนี่เฮาเว้ากันนี่ เฮาเว้ากันนี่ตั้งแต่ต้นต้นคลิปหมดเนาะค่ะเนาะตัวเลขพวกนี้เฮาเอามานำเสนอกลับไปกลับมาหม่องเก่านี่ล่ะค่ะเลขตัวเก่านี่ล่ะค่ะผู้นึงก็สิมาเข้ามาชมคลิปย้อนหลังก็สิว่าคือบ่เห็นมีตัวเลขมีอีหยังแน่คือบ่พอบัดสิว่าเฮาก็มารวมใส่คลิปมื้อสุดท้ายนี่ล่ะค่ะเอาเอามารวมอีกจักเทื่อซะแต่ว่าสิอั่นคำนวณแบบใดจังใดนั่นก็แม่น้องแจงก็บ่สามารถสิคำนวณให้เนาะค่ะเนาะเวลามันน้อยค่ะ เวลามันน้อยเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเลขบนฉบับเต็มของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่คือเลขบนฉบับเต็มของเรา บาดนี้เลขล่างก็คือนี่เลขล่างฉบับเต็มของเราเนาะค่ะเนาะนี่เลขล่างฉบับเต็มของเรา แม่น้องแจงก็เอามาให้เบิ่งเลขล่างฉบับเต็มของเราเนาะคะ บาดนี้ก็ มันก็จะมีเลขหลุด มาปะทะกับสูตรลับแม่น้องแจงฉบับเต็มค่ะ ฉบับเต็มของเรานะคะเลขหลุดมาปะทะสูตรลับแม่น้องแจงจับคู่ก็ได้หกสาม หกแปด หกหนึ่ง หกศูนย์ บัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรียงเลข ในดวงใจแม่น้องแจง ที่ได้มาที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะบ่แม่นวนไปวนมาอันใดเด้อค่ะเลขสิมาพยายามประกบให้เบิ่งสิมาพยายามชี้ให้เห็นว่าเลขมันมาซ้ำกันตัวใดค่ะเลขที่มันมาวนไปวนมามันมาซ้ำกันตัวใด นี่ล่ะค่ะเลขมันซ้นไปอันวนไปวนมาแล้วก็มาซ้ำเลขบนสองตัวมาหนึ่งตัวของแม่น้องแกงก็สิมี แปดหก นี่เนาะค่ะเลขหลุดของแม่น้องแกงเลขหลุดปะทะนี่เนาะแปดหกเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นแปดหก สามหก นี่เนาะค่ะหกสาม ศูนย์หกนี่เนาะค่ะหกศูนย์ ศูนย์หก เลขชอบในดวงใจผุนเด้ผุนเด้บ่แม่นเรียงเด่นๆเด้อบับบับบับเลขชอบในดวงใจแม่น้องแจง นั่น บัดนี้ก็เลขที่แม่น้องแจงชอบนี่ก็มีหกหนึ่งก็มีเด้อเลขล่างนี่เลขล่างที่แม่น้องแจงเอามาเฮ็ดไว้แม่น้องแจงจับมาจากนี่เนาะค่ะเนาะเลขล่างนี่ค่ะมาจากนี่เออเลขล่างเลขล่างก็สิมีตัวนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีตัวนี้ก็มีหกหนึ่งกับหกแปดมันก็สิมีมาชนกันค่ะกับแม่น้องแจงสูตรของแม่น้องแจงหกหนึ่งกับหกแปดเลขชนเนาะค่ะเนาะเลขล่างชน สามหนึ่งกับสามห้าอันนี้ก็เลขล่างเราชนนะคะเลขล่างเราชนกับ สูตรนี่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะคือที่ไปที่มาของเลขทั้งหลายทั้งมวลเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงก็ได้มานำเสนอก่อนตัดต้นงวดแล้วก็มาอธิบายอีกรอบนึงผู้ใดบ่ทันก็สิได้เบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าวังหันแม่น้องแกงก็เว้าไปแล้วว่านี่คือเลขฝันแม่น้องแกงเนาะผู้ละคนก็อยากฝันฝันอยากเห็นเลขฝันแม่น้องแกงก่อนน่ะนะแม่น้องแกงก็เลยเว้าเรื่องเลขฝันให้แม่น้องแกงฟังก่อนว่าแม่น้องแกงฝัน ฝันดีอยู่พี่น้อง ฝันว่า มีคนเอาของมาให้ยามมื้อคืนนอนนอนอยู่แล้วฝันตื่นขึ้นก็ฟ้าวไปอาบน้ำเนาะฝันไหมมีผู้ใหญ่เอาของมาให้เต็ม เฮียนอยู่ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำมันเจ้าของอั่นไปกินข้าวเฮียนนั่นเฮียนนี่ยามมีบุญบ้านเฮาสงกรานต์ที่พี่น้องมาเล่นนำหลายเฮาสิเก็บไปฝันก็บ่รู้น่ะนะแต่ว่าแม่น้องแจงก็ฝันก็ถือว่าฝันอีหลีนอนหลับสนิทอยู่เด้แต่ว่าก็ถือว่าฝันน่ะนะถึงหลับสนิทก็ได้ <laughs> ก็สิว่าจังไดเนาะก็หลับสนิทเนาะก็ยังฝันเนาะนั่นล่ะฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้เต็มอยู่ขนข้าวขนของขึ้นมาขึ้นเต็มรถมาขึ้นเต็มเฮียนไว้เอ้าขนลงจากรถยุ่งยังยุ่งยังเอาเข้าไปไว้เอาเข้าไปไว้ จักมันอีหยังเนี่ยแม่น้องแจงก็บ่ได้ตรวจเบิ่งก็เลยว่าเออเอาเลี้ยงไว้หั่นซะก่อนพ่อใหญ่เอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวข้อยสิไปขนขึ้นดอก เอาไว้หั่นละข้อยสิไปขนเอาเดี๋ยวนี้ละเพิ่นก็เอาไว้ท้ายรถเพิ่นแม่น้องแจงก็ไปขนขึ้นเฮียนแม่น้องแจงไว้บ่เปิดเบิ่งเด้ แม่น้องแจงบ่เปิดเบิ่ง ฟ้าว ย่านเพิ่นนั่นไปก่อนสิฟ้าวมาหาน้ำหาในให้เพิ่นกินหาข้าวให้เพิ่นกินนั่นน่ะคนมาเฮียนเนาะคนอีสานบ้านเฮามาเฮียนมาคนมาเฮียนแขกมาเยี่ยมเฮือนเขาก็ฟ้าวหาน้ำหาข้าวให้เพิ่นกินธรรมดาล่ะค่ะ กองข้าวเจ้าอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่กองข้าวข่อยก็อยู่เทิงเฮียนเจ้าขนขึ้นไปว่างหันนั่นเด้เพิ่นละว่าจังซี่ล่ะพี่น้องแม่น้องแจงก็เลยมั่นใจค่ะมั่นใจ นี่ล่ะคือฝัน ฝันจังซี่ล่ะค่ะ ฝันว่าเขาเจ้าขนของมาให้ชวนกันกินข้าวหาข้าวหาน้ำให้ผู้เฒ่ากินผู้เฒ่าก็คือผู้เพิ่นขนของมาให้เนาะเขาก็เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็บ่รู้ว่าอายุอานามเพิ่นส่ำใดจังซี่นะก็ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะเฮาก็บ่ได้เจาะจงเนาะ บัดนี้ก็เลยว่าเอากินข้าวเพิ่นก็ถามหากองข้าวก็เลยว่าเอากองข้าวเด้กองข้าวก็ยังเอาให้แล้วนั่นเด้อยู่ในกองที่มึงขนขึ้นไปนั่นล่ะเพิ่นก็ว่า ผู้เฒ่าเนาะ ก็เลยขนขึ้นไปเทิงเฮียนโอติบ่เป็นหยังเอาไว้หั่นซะก่อนเอาไว้เทิงเฮียนนั่นล่ะกินนำข่อยก่อนก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นว่าก็สิเอาข้าวมาแบ่งเพิ่นกินก็สิบ่เลขเขาก็สิบ่เข้าอยู่บ่เฮ้ยจังใด พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆก่อนมื้อหวยออกฝันค่ะฝันก่อนวันหวยออกยามมื้อเช้าผู้ใดบ่ได้มีตัวซื้อก็เอาตัวเลขมานำเสนอให้เบิ่งว่านี่ล่ะแม่น้องแจงจัดหนักตัวนี้เด้อค่ะศูนย์สามศูนย์นี่เด้อค่ะเด้อ แม่น้องแจงซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะศูนย์สามศูนย์ สองตัวบนแม่น้องแจงก็ซื้อไว้ศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะเนาะตัวหนักแม่น้องแจงขีดเส้นให้ก่อนเดี๋ยวสิลืมพันสิว่าคือบ่ขีดเส้นให้ขีดเส้นให้กันเด้อ งามๆเพิ่นว่าเพิ่นว่า ขีดเส้นให้แล้วนะคะศูนย์สามสามศูนย์ตัวหนักของแม่น้องแจงค่ะ หลักร้อยผู้ใดมักแม่น้องแจงค่ะ ซื้อคือกันเด้อค่ะแต่แห่งซื้อหน่อยค่ะแม่น้องแจงก็ซื้อหนึ่งศูนย์สามกับศูนย์สามศูนย์แม่น้องแจงเอาหลักร้อยเด้อค่ะเอาหลักร้อยตัวนี้เนาะค่ะเนาะหลักพันว่าร้อยพี่เด้เลขร้อยเขาหลักพี่เด้เลขร้อยหลักร้อยคือหนึ่งนะคะ ประกบกันก็ได้ค่ะเอามาประกบกันจังซี่ก็กับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งศูนย์หกหรือว่าศูนย์หกศูนย์จังซี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็หรือว่าจะเป็นศูนย์หกศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกจังซี่ยังก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จัดไปค่ะแม่น้องแจงเว้าให้ฟัง เลขที่แม่น้องแจงมักเลขที่ในดวงใจแม่น้องแจงนะแม่น้องแจงจัดหนักแล้วก็เลขล่างแม่น้องแจงก็จัดหนักค่ะตัวนี้ค่ะแม่น้องแจงจัดหนักตัวนี้หกหนึ่งค่ะ แม่น้องแจงจัดหนักหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงถึกใจบ่คันออกหกหนึ่งนี่เลขล่างสองตัวรางวัลที่หนึ่งนี่ เออสองครั้งเนาะค่ะแม่น้องแจงก็ได้เฮกันค่ะเฮาสิเฮาสิเฮาสิเฮไปนำกันเนาะค่ะฉลองสงกรานต์แล้วเฮาก็สิมาฉลอง ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่แม่น้องแจงอยากเว้าสู่ฟัง ก็เอาเป็นว่าแม่น้องแจงก็สิมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งผู้ใดเข้ามาซ่าเข้ามารุ่นแม่น้องแจงก็สินำเสนอเลขชุดเต็มของแม่น้องแจงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะชุดเต็มแม่น้องแจงนะคะเลขบนค่ะเลขบนชุดเต็มแม่น้องแจงก็คือ แปดห้า สามห้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะเลข เต็ม ชุดเต็มแม่น้องแจงค่ะ แล้วก็เลขที่แม่น้องแจงชอบส่วนตัวตั้งแต่คลิปแรกพุ่นเด้อค่ะนี่ สามศูนย์ศูนย์สามเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเลขตั้งแต่คลิปแรกอันนี้คือชุดเต็มนะคะชุดเต็มบนค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วเราก็จะมาดูชุดเต็มล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ใดเคยเบิ่งไปแล้วก็ผ่านเลยนะคะเด้ออันนี้นำเสนอผู้ท่านมาผู้อ่อนเขามาซ่าหรือว่าบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะเนาะจังไดก็ขอโทษขออภัยหลายๆคันว่าเอาแต่เรื่องเก่ามาเว้าว่าสิว่าอีกนะนะคันรับชมให้แม่น้องแจงแม่น้องแจงอยากได้ชั่วโมงเด้เดี๋ยวนี้อยากได้เวลาเด้เพิ่นให้เวลามากกับว่าได้พอเวลาก็อยากให้เบิ่งอยากซอยให้อยากให้ซอยเบิ่งให้มันครบเวลาของเพิ่นที่เพิ่นตั้งเกณฑ์ไว้นั่นนะ นั่นแหละค่ะต่อไปเฮากับเขาเรียงเลขเฮาค่ะมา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 เลขล่างสองตัวค่ะ นี่ค่ะคือเลขล่างชุดเต็มค่ะอันนี้เลขล่าง เลขล่างชุดเต็ม เลขมีที่มากับบ่มีเนาะค่ะเนาะเลขที่เราประกบมาเลขมีที่มามาตราสายค่ะมาตราเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมาล่ะค่ะสี่แปดหนึ่งแม่น้องแกงหยิบมาเสยหนามึนๆนี่แหละค่ะ หยิบมาแบบหนามึนๆเลยค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะอธิบายให้กันฟังเว้าให้กันม่วนอันคันว่าจาใดบ่สุภาพแม่น้องแจงก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาด้วยคอมเมนต์มาได้ค่ะแม่น้องแจงพร้อมที่จะปรับปรุงค่ะ คันผู้ใดคอมเมนต์มานั่นก็หมายถึงว่าเพิ่นเบิ่งคลิปแม่น้องแจงจนจบเด้เพิ่นจังฮู้ว่าแม่น้องแจงผิดพลาดหม่องใดเนาะนั่นล่ะค่ะเฮามาเข้าตัวเลขคือเก่าค่ะเลขล่างชุดเต็มของเรามีสามหนึ่งห้าหนึ่ง สามแปดห้าแปดเนาะค่ะเนาะ เลขล่าง ชุดเต็มของเราค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งเลขหลุดมาปะทะสูตรลับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะเลขหลุดมาปะทะสูตรลับแม่น้องแจงเลขหลุดมานั่นก็คือ นี่ล่ะค่ะเลขหลุดมา ปะทะสูตรลับแม่น้องแจงแม่น้องสิเว้าให้ฟังดีอันง่ายๆเฮ็ดง่ายๆให้เบิ่งอ่ะนะ เลขลับหลุดมา ปะทะสูตรลับแม่น้องแจงเลขลับเพิ่นหลุดมานี่ก็คือเลขหลุดมานี่มีหกตัวเดียวเด้อค่ะเด้อแม่น้องแจงก็บ่เอามาแตะไสค่ะเลขประกบ เลขประกบแม่น้องแจงก็เอาเลขของแม่น้องแจงนั่นล่ะค่ะมาประกบก็เอาสามเอาหนึ่งเอาแปดเอาศูนย์นี่ล่ะค่ะที่ไปที่มาก็ฮู้กันแล้วเนาะค่ะเนาะว่าสามมาแตะไสศูนย์มาแตะไสหนึ่งมาแตะไส แม่น้องแจงหน้ามึนหน้ามึนเด้อหาลังเที่ย ก็สิเว้าสู่ฟังว่าฮะ ประกบกันได้เนาะค่ะเนาะประกบกันได้แล้วก็สิได้หกสามหกแปดหกหนึ่งหกศูนย์เอาเบิ่งฟังดีๆเด้อค่ะเบิ่งดีๆเด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเราก็เอาไปเบิ่งดีๆว่าแคปหน้าจอแล้วมันสิมีอีหยังผิดปกติบ่ในรูปที่แคปไป มันมีเลขตัวใดตรงกันบ่มันมีเลขตัวใดซ้ำกันบ่ตัวใดซ้ำกันน้อยตัวใดซ้ำกันหลายตัวใดเป็นตะเน้นพิจารณาเอาเองค่ะอันนี้แม่น้องแกง แค่นำเสนอเป็นสื่อกลางนะคะ บาดนี้แม่น้องแจงก็สิมาให้เบิ่งชุดของแม่น้องแจงเลขในดวงใจแม่น้องแจง แม่น้องแจงก็จะเอาเลขในดวงใจแม่น้องแจงมาให้เบิ่งบัดนี้ <laughs> แม่น้องแจงหนามึนคืออย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเลขในดวงใจแม่น้องแจงชุดเต็มนะคะเนาะที่ว่าในเน้นค่ะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สามหก ศูนย์สามศูนย์ไปไซเก่าไปน้ำค่ะตัวนี้เห็นบ่ไปไซเก่าไปน้ำคือเก่าค่ะ เลขหนึ่งเก่าไปน้ำคือเก่านะคะหลักร้อยนะเพียงแต่เฮาเอาคันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักเด้อค่ะเด้อ เอามาใส่นี่ก็ได้ค่ะกลับไปกลับมาหกประตูเอาศูนย์มาใส่นะคะเอาศูนย์มาใส่นะคะเอาหนึ่งมาค่ะเอาหนึ่งมาค่ะเอาหนึ่งมาค่ะเดี๋ยวแม่น้องแกงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อคันมักหนึ่งก็สิโอ้ยก็สิว่าเขียนมันก็สิเลอะกระดาษเนาะค่ะเนาะเอาจังซี่ล่ะเอาหนึ่งมาเสียบทั้งหน้ารถค่ะหลักร้อยเอาหลักร้อยมาใส่คันผู้ใดมักหลักร้อยหนึ่งคันผู้ใดมีหลักร้อยงามๆก็เอามาใส่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเลขแม่น้องแกงสามศูนย์สามหกศูนย์หกมีสนั่นค่ะบนสามศูนย์สามหกศูนย์หกไปกลับนะคะบนค่ะสามตัวมีหนึ่งศูนย์สามศูนย์สามหก สามศูนย์สามค่ะ เลขล่างเนาะค่ะเนาะเลขล่างที่คัดมาแล้วค่ะในดวงใจแม่น้องแจงค่ะ กับมี สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกแปด เพิ่นว่าเลขกัน เอฟ ซี ตรงกันกับของแม่น้องแจงเป็นเลขกัน เอฟ ซี ส่งมาให้ตรงกันกับเลขแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะเบิ่งใส่เบิ่งว่าตรงกันกับตัวใดเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นบอกถือลูกเพิ่นบอกถือแม่น้องแจงกะ นำเสนอกันมันก็ตรงกับแม่น้องแจงนี่เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะศูนย์ห้าสามห้าบนนี่ค่ะแม่น้องแจงนำเสนอคือกันค่ะ เลข เอฟ ซี แนะนำมา ก็มีสามหาเพิ่นก็แนะนำมาคือกันเนาะค่ะมี เอฟ ซี ผู้นึงแนะนำสามห้ากับสามสี่เออแม่นอยู่ดอกค่ะสามห้ากับสามสี่เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันค่ะวันนี้เราจะไม่ทิ้งกันนะคะเราจะโดดตุ้มไปด้วยกันค่ะถ้าเป่าน้ำเราก็จะเป่าด้วยกันนะคะผุ่นเด้ผู้ใดบ่เป่าน้ำแม่น้องแกงให้แม่น้องแกงเป่าผู้เดียวด้วยนะ คันศูนย์สามศูนย์นี่แม่น้องแกงคันออกตัวนี้แม่น้องแกงยิ้มได้อยู่เลยนะคันออกตัวอื่นแม่น้องแกงเป้าน้ำน่ะนะเว้าบนมันแล้วเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่า หกหนึ่งนี่แม่น้องแกงฟันเด้อแม่น้องแกงฟันเด้อหกหนึ่งเด้อจะหาว่าแม่น้องแกงบ่บอกนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลเลขที่แม่น้องแกงสิเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะ เลขของแม่น้องแกงที่เอามานำเสนอก็มีนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็นี่แหละค่ะเลขก่อนวันหวยออกที่แม่น้องแกงฝันดีแม่น้องแกงฝันดีจัดหนักนะคะแม่น้องแกงจัดหนักศูนย์สามศูนย์ค่ะ แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามนะคะที่เหลือเราก็ลดหย่อนกันลงมาตามอัตภาพนะคะซื้อสองบาทสามบาทก็ว่ากันไปเลขล่างแม่น้องแกงจัดหกหนึ่งนะคะโตเก้าค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ แม่น้องแกงบ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะแม่น้องแกงมักจังได๋ก็คนผู้เดียวมักตัวเก่าเนาะ มักค่ะมักมักหลายเห็นบ่นี่บ่เปลี่ยนเลยค่ะล่างค่ะล่างแม่น้องแกงไม่เปลี่ยนนะคะ มักค่ะ บนค่ะเลขชอบในใจแม่น้องแกงตั้งแต่ต้นงวดพุ่น ก็จังอยู่คือเก่าอยู่มักค่ะบ่เปลี่ยนแปลงค่ะผู้ใดบ่มักแม่น้ำน้ำแม่น้องแกงก็บ่เป็นหยังนะแม่น้องแกงนำเสนอเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แม่น้องแกงนำเสนอเป็นแนวทางค่ะจะสิเป็นจังใดก็เฮาก็มาเอาใจซอยกันลุ้นนำกันอีกบ่ จากชั่วโมงนี้ล่ะค่ะเฮาก็สิมาลุ้นกันว่าเราจะรวยไปด้วยกันเราจะเฮไปด้วยกันไหมเราก็มาวัดดวงช่องกันบ้องเบิงกับน้องใหม่ช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายมา ทุกคนโชคดีสุขคนเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขที่เรานำมาเสนอนี้ก็แค่แนวทางนะคะ เพื่อแนวทางค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ บ่มีอีหยังมารับประกันเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงก็มักของแม่น้องแกงจังซี่มานำเสนอจังซี่ผู้ใดมักก็เอานำแม่น้องแกงผู้ใดบ่มักก็หยิบตัวใดไปประกบกับตัวใดก็ได้เด้อค่ะเด้ออาจจะมีตัวมักในใจอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังจังได๋ก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่เขามาฟังเขามาชมคลิปของเฮาเนาะค่ะเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอให้โชคดีตอนบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ ขอให้ ปังๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ